สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณชะเอมซ่านะครับ เป็นอิรักสีส้มนะฮะ และทีมงานของเขานะครับ คุณ Extreme นะครับ เป็นเยอรมันสีน้ำเงินนะฮะ โอ้โห นานๆทีจะได้เห็นเยอรมันนะ จริงๆคือเขากด random อ่าและตรงนี้คุณ ra2 Game นะฮะ ห้าห้าห้า ra2 Game นะครับ เป็นอเมริกาสีฟ้านะครับผม และทีมงานฝั่งขวาของเรานะครับ คุณอะไรเนี่ยอัพเป็นมวยนะฮะอัพเพนมวย ใช่ไหมน่าจะออกเสียงแบบนี้แหละฮะถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ เป็นอิรักสี ม่วงนะครับผม อ่าส่วนตรงนี้คุณ ห้าห้าห้า เคอรี่นะครับ อิรักสีเขียวนะ แต่สุดท้ายคุณโจชบานะครับ อิรักสีแดงนะฮะ อ่าเป็นอิรักกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นสีฟ้านะฮะ สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็น เยอรมันกับอะไรนะ สีน้ำเงินเป็นเยอรมัน สีฟ้าเป็นอเมริกา เออทำไมผมนึกนานจัง <laughs> โอเค วันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Jungle of Vietnam นะครับ หรือป่าดงดิบแห่งเวียดนามนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ของคุณ จี ที โอ Onizuka นะครับผม ต้องขอขอบคุณนะฮะที่เปิดพื้น ที่เปิดพื้นที่ให้นัก cast เกมตัวเล็กๆ อย่างผมเข้ามา cast ได้นะฮะ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับผม สำหรับใครที่ อยากดู เพิ่มเติมนะฮะ ก็ไปดูได้นะครับ ที่ช่อง จี ที โอ Live Stream นะฮะ ซึ่งขณะนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยเขาก็ไลฟ์อยู่นะฮะเขาก็ถ่ายทอดสดอยู่นะฮะ อ่า นั่นแหละ คุณก็จะได้เห็นอะไรมากกว่าที่ผมอัดไว้นะฮะ อ่า เพราะว่าอันนี้คือผม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้อัดทุกคลิปนะฮะ ของคุณ จี ที โอ นิสุกะนี่ต้องบอกไปก่อนนะฮะ ไม่ได้อัดทุกคลิปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงอะไรเนี่ย มี flak มาสองคัน ซิลเอ้ยซิลอะไรล่ะ โอ้โห ปล่อยทหารเกณฑ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยทหารเกณฑ์ทำไมเนี่ย ผมว่าจังหวะนี้ถ้าเป็นเคซี่อีวานเนี่ย ผมว่าสนุกกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ว่าเคซี่อีวานมันก็ตายง่ายอยู่แล้วไง น้ำเงิน โอ้โห สีน้ำเงินต้องส่ง Rocketeer ขึ้นมาช่วยเคลียร์นะฮะ แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ ที่สีฟ้ามีทหารไว้กันบ้านอยู่นะครับ เป็น จี ไอ ธรรมดากับ Guardian จี ไอ นะฮะ Guardian จี ไอ นี่ก็เวลาตั้งป้อมเนี่ย แบบนี้นะฮะ หรือบางคนจะใช้คำว่านั่งนะฮะ แต่ว่าผมชอบใช้คำว่าตั้งป้อมนะ อ่า เวลาตั้งป้อมมันก็จะ เปลี่ยนอาวุธนะครับ จากปืนกลธรรมดาไปเป็นจรวดต่อต้านรถถังนะ มันก็จะทำ damage ให้กับ unit ยานเกราะได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็กลายเป็น unit ต่อต้านอากาศยานได้ด้วยนะ เอาไว้สอย Rocketeer นะ หรือว่าคีรอฟก็ได้นะ อ่า โอเค บริเวณกลางแผนที่ก็มีกระต๊อบให้ทหารเข้าไปอยู่นะครับ โดยสีเขียวยึดไปสามหลังเลยนะ แล้วฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายไม่มีใครเอาทหารยัดเข้ากระต๊อบเลยนะ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Rocketeer บินมา scout นะครับ แต่ว่าไปต่อไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเจอ เอ่อ flak ของสีเขียวมานะครับผม โอ้ แล้วสีเขียวกองทัพนี่ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่นะ flak Rhino หมานะครับผม แล้วยังไงครับ จะเอาลงยังไงฮะ ป้องกันได้ไหมครับผมน่าจะได้อยู่นะ ถ้าหากว่าสามัคคีกันนะ แล้วสีแดงเขาไม่บุกบ้างเหรอครับ อืมหอปริซึมจากฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะฮะ ทำ damage ไปได้นิดนึงนะ อืมโอ้ Rocketeer โดนสอยหมดเลยนะ โอเคฝักอันนี้ฝักของสีม่วงนะสีม่วง สีแดงก็มาช่วยเสริมทัพนะครับสองทัพรวมเป็นหนึ่งนะครับในขณะที่สีม่วง กองทัพสีม่วงอยู่ไหนอยู่อยู่นี่นะฮะโรงรถแค่ที่เดียวนะฮะ เดี๋ยวนะสีม่วงเขาไปสร้างไว้ที่ไหนหรือเปล่าไม่ได้สร้างเลยฮะ สีแดงโรงรถก็ที่เดียว สีเขียวสองที่อ๋อโอเค แบบนี้คือมันจะปั๊ม unit ช้าหน่อยนะแล้วเล่นเป็นฝั่งโซเวียตนี้ต้องพึ่งกำลัง ยานเกราะด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว Rocketeer สีน้ำเงินโอ้ยบินมาทั้งฝูง โดน Flak สอยหมดเลยนะฮะเสียดายมากเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้ โอเคว่ายังไงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง Chrono Legionnaire น่าจะเป็นของสีน้ำเงินนะ โอเคก็ต้องเป็นสีน้ำเงินแหละแต่เขา warp ไปไหนฮะ ไม่เห็นนะครับผม มาดูตรงนี้กันต่อนะครับผมบริเวณกลางแผนที่นี้เป็นอะไรที่ดูเดือดเลือดพล่านมากๆเลยนะฮะ นี่เสียง Discord ของผมเองนะครับไม่ต้องตกใจ ว่าไงครับเขียวกับแดงจะใส่เลยไหมฮะแล้วม่วงล่ะครับม่วง อ๋อม่วงจะแอบไปใส่สีฟ้าด้านบนนะ สีฟ้าก็ส่ง Rocketeer มานะเห็นก่อนนะครับโอ้ปล่อย Desolator ออกมาเลยนะครับกันตายนะฮะ Desolator ไม่ปั๊มนะฮะยิงเอานะครับผม แล้ว Rocketeer มาอย่างนี้ยังไงครับ ต้องถอยก่อนนะครับปะทะไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ อะไรบินผ่านมาแบบโอเคช่างมันนะฮะแต่ว่าตอนนี้สีส้มสร้าง ไอ ซี แล้วนะครับอาวุธสุดยอดของฝั่งโซเวียตสาย support นะฮะ ทำให้รถถังเป็นอมตะชั่วคราวนะครับทุยนะครับเออนั่นแหละ น้ำเงินกริซลี่กับมิราจนะครับ มี Prism Tank ด้วยนะครับคืออันนี้คือเอามาทำอะไรฮะคือแบบกะจะบุกทีเดียวจบเลยใช่ไหมฮะ มีสีฟ้าสีฟ้า เอ่อกริซลี่กับมิราจนะฮะ โอ้โห แล้ว Desolator ปั๊มอย่างนี้กองทัพฝั่งพันธมิตรเนี่ยอย่าเข้าไปในเขตรังสีเด็ดขาดนะครับไม่งั้นกองทัพคุณระเหยหมดนะครับผม ตอนนี้น้ำเงินผมว่าน้ำเงินต้องถอยแล้วน้ำเงิน ยังไงครับผมว่าสีน้ำเงินเล่นเป็นเยอรมันงี้น่าสร้างน่าจะสร้าง tank destroyer ขึ้นมาได้เนี่ย ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมเข้าไปหนึ่งเก็บหนึ่งเอาได้แค่ตัวเดียว อือหือ ยังไงครับ Rocketeer ทำ damage ได้นิดนึงสีส้ม รุกหน้าแล้วนะครับสีส้มบุกไปแล้วสีน้ำเงินต้องตามนะสีน้ำเงิน โอเคน้ำเงินตามมาฟ้าก็ตามนะครับ Prism Tank ของสีน้ำเงินก็ตามมาด้วยนะ แต่อย่าให้ อ่าอย่าเปิดช่องให้ ศัตรูบุกประชิดอ่า Prism Tank ได้นะครับผมถ้าประชิดนี่คือพังหมดนะ ยังไงครับยังไงครับเยอะเยอะเยอะแต่ว่า Prism Tank นี่ข้อดีคือมันยิงไกลนะครับข้อเสียคือทำ damage ให้กับรถถังได้น้อยนะฮะ unit ที่ควรเอามาเล่นต่อสู้มากที่สุดคืออ่า Mirage นะครับ Prism Tank เนี่ยเอาไว้ไถสิ่งก่อสร้างก็พอนะครับหรือเอาไว้จัดการทหารราบก็ได้เนี่ยจริงๆสั่ง Prism Tank ให้ยิง Desolator ก็ได้นะครับผมแล้วเขาไม่ยิงนะครับอุ้ยหายไปหนึ่งคันเสียดายมากเลยฮะ Prism Tank ราคาเท่าไหร่นะพันพันสองหรือเปล่าจำไม่ได้นะประมาณนั้นแหละ Chrono Legionnaire อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนอะเอ้ยสีส้มโอ้ Chrono Legionnaire อยู่นี่สีส้มเอ้าเดี๋ยวสีส้มเข้ามาโอ้ยเดี๋ยวนะฝั่งขวานี่คือเปิดช่องให้สีส้มเข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยฮะอ่าแล้วเขาก็คุม ไอ ซี นะครับผมสีส้มกับสีแดงคุม ไอ ซี ใส่กันเลยนะฮะจังหวะเดือดๆนะฮะจังหวะนี้แล้วยังไงครับก็ไล่ไถกันสิครับลักษณะนี้มีสีน้ำเงินตามมาด้วยนะครับ Prism Tank ก็กระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะครับไปแล้วครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของใครดูไม่ทันนะน่าจะสีแดงนะมี Chrono Legionnaire คอย warp ฐานด้วยนะครับผมอือโรงรถโรงทหารจริงๆนี่ควรที่จะแบ่งมา warp โรงรถด้วยตัวหนึ่งนะนี่อย่างนี้เรียบร้อยนะครับอืมพันธมิตรเนี่ยมี unit ทหารราบให้ใช้หลากหลายนะในขณะที่เขากำลังตะลุมบอลกันอยู่คุณสามารถสร้าง Chrono Legionnaire เอามาป่วนได้นะครับ warp หนีนะครับผมอุ้ย Desolator มาปั๊มพื้นไม่ทันนะครับแล้วตอนนี้สีแดงก็มาโดนถล่มอยู่นะฮะสีส้มเข้านะครับผมแล้วยังไงครับสีแดงผมว่าเป็นสีแดงนี่แพ้แน่นอนนะไม่เหลืออะไรแล้วครับเหลือแต่รถเก็บแร่นะฮะโอ้สีส้มมีการดึงรถเก็บแร่มาด้วยอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเกิดจากการลากครอบแล้วมันติดมาด้วยหรือเปล่านะอาจจะใช่นะสีแดงยังไงครับสีแดงสีเขียวสีเขียวไม่เหลืออะไรแล้วนะเนี่ยสีเขียวเหลือกองทัพไหมครับสีเขียวสีเขียวไม่เหลือนะสีเขียวในสีโปรดผมเลยนะอ่าอันนี้บอกไว้นะครับเป็นเกรดเล็กเกรดน้อย Desolator ของสีม่วงมาแล้วนะครับผมต้องหนีก่อนนะฮะอย่าเอา Mirage เข้าไปในเขตรังสีเด็ดขาดนะครับไม่งั้นแตกหมดนะฮะ Mirage นี่เลือดมันน้อยนะฮะมันเบานะครับผม Desolator ปั๊มทีนี่ผมว่าหายยกฝูงได้เลยนะฮะอ่าสีฟ้าสร้างท่าเรือด้วยนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินก็มานะยังไงครับทีนี้สีเขียวก็แพ้แน่นอนครับไม่ต้องสืบอืมไปแล้วนะครับคุณเคอรี่นะกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับเหลือแดงกับม่วงนะครับคุณโจชบากับคุณอะไรเนี่ยอัพเพนมวยนะฮะโอ้โหได้สามบังหนึ่งคันด้วยเรียบร้อยครับไปแล้วครับคุณโจชบายังไงก็ไม่เหลือนะครับสีม่วงก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะทำไมแตกเองก็ต้องกดยอมแพ้นะครับผมเรียบร้อยครับชิวๆเลยทีนี้ยังไงครับป้อมปืนแตกเรียบร้อยครับผมชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ เอ็กซ์ตรีม คุณชเอมซ่า และก็คุณ ra2 Game นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะดูในมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ